สวัสดีค่ะ ดูดวงชาวราศีพิจิก ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยสิบห้า ค่ะ กับดิฉันอาจารย์ก้อยมาลินีนะคะ ชาวพิจิกก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคม หรือท่านที่มีลัคนาเกิดราศีพิจิก เริ่มต้นที่การงานกันเลยนะคะ หยิบมาเป็นไพ่ห้าเหรียญค่ะ การงานยังคงเหนื่อยติดต่ออะไรในช่วงนี้ต้องออกแรงให้มากนะคะ มีทั้งคู่แข่งทางการค้า และก็การปัดแข้งปัดขาใส่ร้ายป้ายสีทำให้รู้สึกการทำงานหรือทำธุรกิจยังไม่ค่อยราบรื่นค่ะ เดือนนี้ระวังปัญหาจะเกิดจากเพื่อนร่วมงาน ทีมงานทำงานผิดพลาด คุณต้องคอยติดตามแก้ไข ระวังเอกสารสัญญาเกิดการผิดพลาดทำให้ผู้ใหญ่ตำหนิ คุณจะมีเกณฑ์มีผู้ใหญ่ที่เคยร่วมงานมาชักชวนให้คุณไปทำงานด้วยนะคะ หากคุณสมัครงานหรือรองานอยู่เป็นช่วงที่อยู่ในการเจรจาติดต่อ หรือเป็นช่วงที่ดูเรื่องของเงื่อนไขสัญญา การทำงานให้ชัดเจนก่อนที่จะโยกย้ายนะคะ แต่แน่นอนค่ะ ดวงชะตาคุณมีเกณฑ์โยกย้ายเปลี่ยนแปลง และจะมีข่าวดีเรื่องงานดีๆในเร็วๆนี้แน่นอนค่ะ การเงินหยิบมาเป็นไพ่ The Temperance นะคะ การเงินจะเริ่มดีขึ้นค่ะ จากที่ผ่านมาอาจจะมีรายจ่าย แล้วก็มีเรื่องของการถูกคดโกง หรือทำอะไรไปแล้วไม่ได้ทุนคืน แต่คุณจะมีความโชคดีในเดือนนี้นะคะ คุณจะมีโชคลาภไม่คาดฝัน จากทะเบียนยวดยานพาหนะ หรือถูกหยิบยื่นให้ช่วยซื้อ การติดต่อเจรจาขอความช่วยเหลือทางการเงิน หรือยื่นกู้จะมีโอกาสได้รับการพิจารณา การค้าขายนะคะ จะมีโอกาสกลับมาคล่องตัวดีในระดับหนึ่ง ถึงแม้จะเครียดๆเรื่องรายได้ยังไม่เป็นที่อุ่นใจก็ตาม แต่ก็ถือว่าส่งสัญญาณที่ดี การปรับตัวการติดต่อสื่อสาร ขยันเดินทางหาลูกค้าเพิ่มขึ้น จะมีกำลังใจ เกณฑ์กระตือรือร้นหารายได้เสริม จะมีมิตรสหายแนะนำ แต่ให้ดูดีนะคะว่างานนั้นเป็นงานที่ตัวเองถนัดไหม หรือมันเสี่ยงเกินไปมันจะได้ไม่คุ้มเสียค่ะ ความรักคนโสดค่ะ ไพ่ The Judgment นะคะ คนโสดหรือคนที่เคยมีปัญหาความรักมานานเนี่ย เดือนนี้หากเปิดใจที่จะกลับไปสู่การมีมิตรภาพใหม่ๆเข้ามา อย่างน้อยคุณก็ถือว่ามีเพื่อนได้คุยได้ปรึกษาหารือกันนะคะ จะทำให้รู้สึก มีกำลังใจนะคะ มีแนวทางในการใช้ชีวิตได้นะคะ บางทีเขาเรียกว่าเปิดใจนะคะ บางคนมีเกณฑ์จะพบเจอมิตรสหายเก่าๆ กลับมาพูดคุยพบปะสานสัมพันธ์และให้กำลังใจกันนะคะ ความรักของคนมีคู่ไพ่หนึ่งไม้เท้า มีเรื่องไม่ค่อยจะเข้าใจกันนะคะ ด้วยหน้าที่การงานและเรื่องของญาติมิตร ช่วงนี้ระวังอารมณ์จะอ่อนไหวตามสถานการณ์ คุณและคนรักไม่ค่อยดูแลใจใส่กัน อาจจะเกิดมีปัญหาคนเข้ามาป่วน หรือทำให้ความรู้สึกว่า กำลังมีมือที่สามเข้ามาทำให้ขัดแย้งกัน ต้องรีบปรับความเข้าใจกันนะคะ สุขภาพร่างกายค่ะ The Fool ระวังการเดินทางไกล การพักผ่อนหย่อนใจท่องเที่ยวทางธรรมชาติต้องตรวจสอบสภาวะอากาศให้ดีๆ ระวังคนที่แบบมีปัญหาโรคเก่าเรื้อรังอย่างเป็นโรคปวดหลังหรือโรคภูมิแพ้อย่างเงี้ยก็อาจจะกลับมาแต่ว่าโดยภาพรวมคุณดูแลรักษาตัวเองได้ดีนะคะ ข้อควรระวังนะคะ ไพ่ราชินีไม้เท้า อันนี้ระวังว่าหากคุณได้รับตำแหน่งหน้าที่การงานเพิ่มขึ้น แล้วรู้สึกแบกรับปัญหาหรือมีความรับผิดชอบงานเต็มไปหมดอยู่คนเดียว ช่วงนี้ต้องบอกว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตนค่ะ ระวังความใจร้อนของเจ้านายทำให้คุณหงุดหงิดง่าย และก็ตึงเครียดไปด้วย งานกับครอบครัว ยังคงต้องอดทน ต้องถ้อยทีถ้อยอาศัย อย่าเพิ่งคิดขยับขยายหรือแยกตัวไปทำ ยิ่งหากทำงานกับครอบครัวของคนรักก็ต้องยิ่งอดทน ทำให้เต็มที่แล้วก็หลีกเลี่ยงอย่าไปใส่ใจคำนิทาคำนินทาหรือคำวิจารณ์อะไรมากนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ที่เข้ามาติดตามชม ถ้าถูกใจอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งติดตาม ช่อง YouTube โชคชะตามูนเมเกอร์ ดูดวงกับอาจารย์ก้อยมาลินีด้วยนะคะ คลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ